โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Payday 2 หรือว่า Payday 2 นั่นเองครับผม แล้ววันนี้เราก็มีกันในโหมด Storyline กันเช่นเคยครับผมมาดำเนินในเรื่องต่อจาก part ที่แล้วเลยครับผม จาก part ที่แล้วที่เราเล่นไปในด่าน Beneath the Mountain นะผมซึ่งเป็นภารกิจใหม่จากผู้ว่าจ้างท่านใหม่นั่นเอง ซึ่งก็คือโลกนั่นเองครับผมและเราก็มาดำเนินการต่อกับ โลกเลยครับผมซึ่งภารกิจนี้เราจะต้องไปเล่นในด่าน Birth of Sky ผม ซึ่งด่านนี้น่าจะ reference เกี่ยวกับ หนังด้วยผมหนังก็คือ The Point Break นั่นเองครับผม ซึ่งก็คือ Birth of Sky นี่ก็เป็นหนึ่งในUltimate Act อะไรสักอย่างเนี่ยครับผม ไอ้ทั้ง 8 บ<laughs> ททดสอบทั้ง 8 อย่างอะไรสักอย่างเนี่ยครับผมนะ แล้วโอเคเรามาเข้าในเรื่องดีกว่าดูเหมือนว่าไองานที่หุบเขาที่เราไปทำครับผมไอ้ Beneath Mountain อ่ะ มันก็ไปได้สวยเลยนะครับผมเป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้ และตอนนี้เราจะต้องขึ้นไปเครื่องบินอีก <laughs> เขาเรียกว่าไปขึ้นเที่ยวบินนะผมซึ่งโลกเขาอยากจะให้เราช่วยงานอีกอย่างหนึ่งครับผม ซึ่งก็คือเครื่องบินของพวกเมอร์กี้นั่นเอง <laughs> ซึ่งก็คือเหมือนในหนังเลยครับผมเราขึ้นไปในข้างบน เครื่องบินของมันแล้วในเครื่องบินมันจะมีก้อนเงินอยู่ครับผม ซึ่งเราจะต้องไปตัดก้อนเงินนั้นแล้วก็ให้มันโยนลงมาบนท้องฟ้าผม แต่ในนี้ <laughs> เราไม่ได้ปล้นบนท้องฟ้าผมเรามาปล้นบนพื้นดินแทน <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็ sky diving ได้เหมือนกันครับผม Bird of Sky ไป Bird of Sky Dead Witch ครับผม ผมเป้าหมายของเราคือเครื่องบิน ขนย้ายสินค้าผม ของพวก Murky Water ซึ่งมันกำลังขนก้อนเงินขนาดใหญ่ครับผมแล้วเราจะต้องแอบลักลอบขึ้นไปในเครื่องบินมันให้ได้ เสร็จแล้วก็ตัดเงินออกมาจากเครื่องบินแล้วก็ sky diving ออกมาเลย เรียบร้อยผมเหมือนในหนังเลย <laughs> เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู โอ้แต่มันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะมัน reference ในหนังด้วยหรือเปล่าเพราะว่าในตัวละครในเกม Payday ก็มีตัวละครที่ชื่อว่าโบดี้อยู่ครับผม ซึ่งไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่า <laughs> เขาอาจจะไหนว่ามันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ โบดี้ โอเคนี่แผนนะ ล็อกจะทำให้เราแอบลักลอบขึ้นไปเครื่องบินเอง รอจนกว่าจะได้สัญญาณเขาแล้วก็ออกมาถล่มมันให้เละ เงินถูกมัดเอาไว้อยู่ เอามันออกมาจากประตูให้ได้ ประตูคาโก้นั่นเองแล้วก็จะเก็บมันตรงพื้นนั่นเอง ครับทราบเอ้ยลืมให้ดูบิว <laughs> บิวที่ผมใช้เป็นบิว SMG Anarchist นะผม ปืนที่ใช้เป็น KSP Light Machine กันอะไรอย่างจำไม่ได้
I trust you are warm and safe.
ไม่ใช่เลย
We are approaching the location selected for
โอเคผม เรากำลังจะถึงจุด drop แล้ว
So without further ado,
เพราะงั้นแล้ว
up, up, up,
up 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 เลย
It's showtime, you shite.
ไปผม แล้วก็ปืนอีกอันหนึ่งเป็น อะไรวะ
The switch there will open the cargo doors.
เป็น Grenade launcher อะผมเรียกไม่ถูก GL หรือเปล่าไม่ใช่ GL มั้ง ไม่ตายเลยเหรอ
He always said he wanted to die in a brothel.
ตาย ตาย ไปผม
Well, at least he got fucked, yeah?
ไม่ต้อง reload วิ่งไปเลยอย่างเดียว บูจัด วิโดเซอร์สวัสดี ไปครับผมวิ่งลั่นเหมือนกันไป
Great. The money is in the sky, drifting down exactly where I want it to.
เรียบร้อย ชึบ
Like $1 million
โอเคเก็บ ร่มชูชีพแล้วก็กระโดดไปครับผม
snowflake. Oh, and grab the parachute.
สกายไดวิ่ง แบบในหนัง fuck yeah <laughs> สุดยอดมากผม แหม ถึงจะไม่เหมือนในหนังก็ตาม <laughs> แต่เราก็คือเอาเงินลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วผม เราต้องหาว่ามีตรงไหนบ้างอ๋อโอ เค
You're all down, yes?
ตรง นั้นจุดหนึ่ง
No broken ankles? Good.
ตรงนู้น จุดหนึ่ง
Now find the first money pallet. They're there somewhere.
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวมึงจะยิงอะไรกันนักหนาเนี่ย
Got one. Got one more.
ฮะอันนี้เงินแตกเหรอ
Found another one.
เอ้ยเดี๋ยว
The pallet fell on the roof, huh? All right. So get on the roof. Look for a ladder. I do believe we can put that ladder to good use. Yeah, for sure.
โอเค
Check roofs, buildings, car parks, all those kinds of places. There's pallets around there somewhere.
มันจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ
Put your hands up.
ยิงเอาไอ้นี่ก่อนอันนั้นโอ้ยโอ้โหมันจะขึ้นอยู่ชิบหาย อีไม่อยากจะด่าแม่ง ไอ้มันกุนตีนี่ละ
Jesus fucking Mugabe! Look at this!
ต้องไป หาเงินอีก
Fucking pallet broke. You're going to have to bag all the spilled loot.
7 อัน
Get it back to the pallet.
ก็โยนยัดใส่โอ้โห ไปแล้วครับไปแล้วครับ ร้อย โอ้โหโดเซอร์ข้างล่าง ไม่มีที่ไหนปลอดภัย ไม่มีที่ไหนเอ้ยล่วง โอ้ไม่ตายเว้ย ไม่มีที่ไหนปลอดภัยเลย อันนี้รู้สึกจะไม่มีโจ๊กเกอร์นะ โอ้ยนี่ก็โอ้โหเต็ม เอ้ยเดี๋ยวทำอะไรทำอะไร เนียนเหรอเนียนเหรอ โคเกอร์ไปไหนวะ <laughs> เดินเนียนนะแก
Nice. That should help. And speaking of help,
โอเคเสร็จแล้วก็วาง
so would lighting a flare.
flare โอ้
You
<laughs> ลำบากชิบหาย นี่ผมตีด้วยอาวุธประชิดแล้วจะทำให้เรา reload เร็วขึ้น
A lot more cops are coming in. Seem to have more weaponry as well. That could have gone better, but it definitely could have gone worse. Let's get back up and go to work.
ต้องดูว่าตรงไหนมีอันนี้อันหนึ่ง แล้วก็ ในร้าน รถนะผม ไม่ว่าจะเล่นดอสหรือเล่นเกาะ มัน ก็ตายได้หมดครับ
Oh, yes, I see it.
ผม
I'm coming in. Be ready to attach the pallets to the helicopter.
โอเค กำลังมาแล้ว
And do it quickly if that's possible. Things are hot.
ไหนละฮอ เป็นอนาคิสต้องระวัง คืออนาคิสข้อเสียคือถ้าเกาะแตกปุ๊บ มันจะตายไวกว่าครับผม เพราะว่าเลือดมันโดนลบกันนั่นเอง โอเค มาแล้ว
I'm here and in position. Please, when the opportunity allows, take the straps and attach them to that wonderful stack of money.
โอเค
Good, that's the first.
ไปถัด ไป
Now find the second.
อยู่ตรงนี้
All right, I'm coming in. You see a big black fucking chopper? That's me. Unless we're talking about what's hidden in your mum's knicker drawer.
Medic is no more.
I see the flare. Bravo. On approach. When I'm there, would you please attach the pallet to the helicopter? With all haste, I might add.
Ah, cloaker down.
Dear hearts, you see me?
โอเค อันที่สอง
Yes, I'm here, for sure. I hate to be a bother, but would you mind strapping that lovely money to my helicopter?
เรียบร้อยผม อีกอันนึงอยู่ที่
There's two pallets found.
ร้านรถนั่นเอง
Now the third. Come on, beautiful friends, keep looking. Nice, nice. Now spark a flare close by.
และประเด็นคือ มันต้องไปวางแฝงข้าง บน
Show me where I'm flying.
มองไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นเลยครับโลก
I'm flying in.
โอเค
Don't shoot if you see a big fucking helicopter flying at you,
อย่ายิงฮอนะถ้าเห็นนะ
right?
โอ้ ครับ กลัวต้องยิง <laughs> อันนี้มีแหวนนะผม ถ้าใครจะทำ achievement เมลอน ชื่อว่าเมลอนอะไรไม่รู้ ขี้เกียจหาแล้ว มันจำไม่ได้ผม ไม่ได้ทำนานแล้ว
Oh, yes, I see it. I'm coming in. Be ready to attach the pallets to the helicopter. And do it quickly if that's possible. Things are hot.
โอเคฮอมาแล้ว โอ้โหบูลโดเซอร์มาด้วย ไม่ได้ต้องการแกไปไกลๆรีบวางรีบวาง
I'm hearing that the Gel are sending more SWAT turrets to take out my helicopter.
ก็จะแตกแล้ว
I can't pick you up in town, but I'm prepared for this.
โอเคหมดทั้ง3อันแล้ว โอเคเราก็ต้องลงท่อระบายน้ำเพื่อหลบหนีครับผม ซึ่งโอ้ยโอ้เธอเล็ดมาอุ้ยอะไรวะ หนานี่ คือมันแบบความสามารถอนาคิดก็คือถ้าก่อแตกจะเป็นอมตะ2วิครับผมแต่ถ้าโดน sniper ยิงเนี่ยอมตะก็ไม่ช่วยผม <laughs> คือมันยิงเจาะเลยอุ้ยยังจะเลงกูอีก อีไอคนตีนจริง โอ้นี่ผมลงไปตั้ง4รอบเลยเหรอ โอ้กากอะไรขนาดนี้
There might be crates in the sewer, so I left you a little present.
โอเคลงมาแล้ว เรา ต้องหา
Some thermal paste.
เทอร์ไมต์
Aren't I nice to you?
เสร็จแล้วก็เอามาเผาไอ้นี่ครับผมตาราง แล้วก็เก็บอีกอันหนึ่งเพื่อไปใช้หลบหนี What <laughs> วูบมานี่ ไปทำอะไรตรงนั้น โอ้ทางนู้นก็มีทางนี้ก็มีไม่ใช่ทางนี้ด้วย ต้อง ยิง อย่ายิงอย่ายิงโอ้ โอ้โห มึงชอบหันหลังมาให้เนี่ย ทำไม LMG มันยิงแรงครับผมมันเป็น meta เกมนี้ไปแล้ว โอ้โหกระสุนหมด ต้องตี ตี ตีแล้ว reload เร็ว <laughs> หรือเปล่า หมดยัง ยิงไหมยืน เอ้ยสาดหมดแล้วสาดหมดสาดหมด
And another crate, same as before.
อย่ามาขวาง เผา
Just use the thermal paste.
โคก <laughs> ตีแรงครับผมถ้าเล่นสายอนาคิดผสม
See that boat? For sure.
ไอเขาเรียกว่าอะไร
I'm waiting for you. Keep driving that boat to me.
อ่ะไปละไม่ รอละ ว้าว <laughs> ไอ้วับได้บึ๊บอีกคนนึงอีกคนนึง บึ๊บ <laughs> เก่งจริง AI เกมนี้ เอ้ยผิดทางผิดทางโอ้ ลงเรือน้อยลอยลม พอถึงมันทนก็หายหอย ไปครับผม หลบหนี น่าจะมี ตัวดักอยู่ครับผม AI ไม่ช่วยยิงด้วย แต่ไม่เป็นไรผมเล่นอนาคิต น่าจะดอน แทงกระสุน ตึกจะแตกแล้วจะแตกแล้ว เรียบร้อยโอเค วู้ผ่านโห
Get aboard.
ไม่ผ่านไว้กระดานที่แล้ว
That was a fucking excellent job, my friends.
วะ มันเล่นง่ายผม Birth of Sky ด่านเมื่อกี้นี่ชิบหายมากครับผม
Another successful acquisition. Well done, my friends.
มาดู EXP กัน ได้เท่าไหร่เอ่ย EXP 1,500 เอ้ย 15,000 ผม 15,000 ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะผม ไม่ควรเล่นเพื่อฟาร์มเวล แต่เล่นเอาสนุกสนุกก็ได้ผมด่านของโลกเนี่ย ได้สีด้วย ไล บู เกมผมด่านถัดไปจะเป็นด่านอะไรเอ่ย มาดูกัน History นะผม History เป็นด่านคลาสสิกเนื้อเรื่องครับผมในด่าน The Heist ด้วย แล้ว part หน้าเราไปเจอกันด่านอื่นด่านต่อไปครับผม part นี้จบขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมบ๊ายบายครับ